มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาหลายคนมากว่าหายจากโควิดแล้วผมร่วงนอนไม่หลับนะครับรู้สึกร่างกายยังอ่อนเพลียเกิดจากอะไรเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงนะครับ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ทำไมคนที่หายจากโควิดแล้วเนี่ยร่างกายยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังเหนื่อยอยู่หายใจได้ไม่เต็มปอดผมร่วงนอนไม่หลับวิตกกังวลจนถึงขั้นซึมเศร้าได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเรียกว่าลองโควิดเกิดจากอะไรอันที่หนึ่งเลยคือระบบภูมิคุ้มกันที่เสียสมดุลปัญหาที่สองครับเกิดจากซากชิ้นส่วนของไวรัสที่มันยังหลงเหลืออยู่ในร่างกายที่กระตุ้นทำให้ร่างกายยังคงมีปัญหาอยู่แล้วก็อันที่สามครับการอักเสบและการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อในอวัยวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นในปอดเป็นตับเป็นไตแล้วก็อันที่สี่ครับภาวะต่อมหมวกไตล้าครับมันเกิดจากความเครียดไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อโควิดหรืออาจจะเป็นหน้าที่การงานความกังวลเรื่องต่างๆหรือแม้กระทั่งความเครียดทางด้านกายภาพคือเรากินของไม่ดีใครชอบกินชานมไข่มุกกาแฟเย็นขนมหวานเราไม่ได้รู้สึกเครียดถูกไหมครับแต่น้ำตาลเหล่านี้เนี่ยมันกระตุ้นให้เกิดความเครียดทางด้านกายภาพทำให้ต่อมหมวกไตของเราเนี่ยคอยหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลรับมือกับความเครียดเหล่านี้เพราะงั้นถามว่าวันนี้เราจะแก้ยังไงอย่างแรกเลยคือลดปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดความเครียดทางด้านกายภาพกาแฟเย็นชาเย็นของหวานน้ำตาลแล้วจัดสารอาหารเต็มที่มื้อเช้าทุกวันไม่ว่าเราจะตื่นนอนมาตอนกี่โมงมื้อแรกของวันขอเป็นมื้อที่ได้สารอาหารจัดเต็มข้อที่สองครับให้เราเติมความสดชื่นด้วยวิตามินครับอันที่หนึ่งเลยคือวิตามินซีวิตามิน E นะครับวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก หรือ B complex การเลือกวิตามินที่ดีนะครับพยายามเลือกที่มันเป็นวิตามินเพียวๆในรูปแบบผงในรูปแบบเม็ดจะดีกว่าเพราะวิตามินในรูปแบบน้ำนอกจากมีน้ำตาลแล้วยังมีสารกันเสียเพราะอะไรวิตามินในรูปแบบน้ำจะสลายง่ายเขาก็จำเป็นที่จะต้องใส่สารกันเสียเข้ามาด้วยที่สามครับให้เปลี่ยนจากการออกกำลังกายในช่วงเย็นช่วงค่ำมาออกกำลังกายในช่วงเช้าแทนการออกกำลังกายจะกระตุ้นร่างกายของเราต่อให้เราเพลียจนหลับมันก็เป็นการพักผ่อนที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เทคนิคข้อที่สี่นะคะการคุมน้ำหนักก็จะเป็นการช่วยทำให้เรื่องของต่อมหมวกไตของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่น้ำหนักตัวเกินสามารถที่จะดูใน TikTok หมอซีได้นะครับมีเทคนิคเรื่องของโปรแกรม เอฟ เอ็ม ดี การใช้โปรตีนจากพืชพวก plant based protein นะครับถ้าใครเอาไปปรับแล้วดีขึ้นยังไงคอมเมนต์มาใน TikTok หมอซีกันนะครับใครคิดว่าไลฟ์หัวข้อนี้มีประโยชน์ช่วยกันแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วย